อืม
อ่ะมากันเรื่องนี้ดีกว่า
อีกหนึ่ง
อีกหนึ่งบริษัทนี่ระดับ top top five
Five top five หนึ่งในห้าอันดับแรกอ่ะใช้คำนี้ดีกว่า
ข่าวแรกช็อกข่าวนี้อึ้ง
อึ้ง
อึ้งอสังหาระดับ top ห้า วิ่งกู้ สู้ดอกถึงระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ อืม
ก็เป็นการวิ่งระดมเงินเพื่อที่จะไปทำรีไฟแนนซ์ก็คือกู้ใหม่ไปจ่ายคืนกู้เก่า
อืม ไป ใช้กู้เก่าแล้วก็เคลียร์หมุนปรับ
วงจรนี้ถ้าสะดุด
พังนะ
จบข่าวเลย
พังนะถ้าสะดุดอะพังนะอืม
ธุรกิจบ้านเรานะที่เห็นใหญ่ๆทุกวันนี้บางครั้งเนี่ยอยู่ได้ด้วยการรีไฟแนนซ์ตลอดชีวิต
รีแล้วรีอีกเป็นรอบๆเออเป็นรอบๆไง
ตลอดชีวิต ตลอดชีวิต
อืม
พอถึงเวลาต้องชำระหนี้
ก็รีทีนึง
ก้อนเก่าก็จะรีไฟแนนซ์ด้วยการไประดมเงินก้อนใหม่และมาจ่ายคืนหนี้ก้อนเก่า
ก็ไปรีทีนึง เออพอครบเดียวอีก
มันก็หมุนเวียนอยู่อย่างนี้
วงจรเดิมอืม
แต่ถ้าระดับ top five แล้วต้องวิ่งกู้แล้วสู้ดอกถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าหนักไหม
พอสมควรแหละอืม
พอผมเห็นดอก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมผมผมนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว สามสี่ ปีที่แล้ว
ค่ะ
เมื่อสักสามปีที่แล้วจำได้ไหมจำได้ไหมว่าเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นี่แหละเคยนำเสนอความเป็นไปในแวดวงธุรกิจอสังหาในแวดวงธุรกิจธนาคารน่าตกใจวิ่งกู้เงินกันสนั่นหวั่นไหวดอกเจ็ด แปด เก้า สิบก็มีก็เคยเห็นมาแล้วเมื่อสามปีที่แล้วต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อ
สู้เต็มที่
สามสี่ ปีแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมอสังหาบางบริษัทต้องวิ่งสู้ฟัดยอมจ่ายดอกทีนี้ไอ้การกู้เงินสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ได้กู้แบงก์เพียงอย่างเดียวนะ
อืม
มีการกู้ประชาชนในรูปของการออกหุ้นกู้ด้วย
ออกเงินกู้ใช่เยอะแยะมากมายที่ผ่านมา
ถูกไหม กู้ประชาชนก็จะออกหุ้นกู้ขาย
อืม
ถ้ากู้แบงก์ก็โอเคก็อย่างที่รู้กัน
ก็เสียดอกกันไปตามตกลงอืม
ก็ไม่รู้ละถ้าวิ่งหาเงินกู้ยอมจ่ายถึง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันสะท้อนอะไรอ่ะ
ค่ะอืมเหนื่อย
โอ้โห
วงการอสังหา
หนักพอสมควรนะน่ากลัวน่ากลัวถ้าถ้า
ค่ะ
เจ็ดจุดห้า คุณต้องได้กำไรอย่างน้อยๆนะ
ค่ะ
คุณคิดว่าเท่าไหร่
อืม
กำไรขั้นต้นของบริษัทอสังหาเนี่ยต้องได้กำไรอย่างน้อยๆนะผมบอกเลยนะ
ต้องเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อย
ขึ้นไปฮะอืมอย่างน้อยอย่างน้อยยี่สิบห้าอืมหรือยี่สิบห้าขึ้นไป
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ถ้าต้นทุนของเงินต้นทุนของเงินอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ใช่ไหม
ใช่ต้นทุนเฉพาะเงินกู้ดอกเนี่ย
ถ้าต้นทุนของเงิน อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะ
ดอกเบี้ยตัวเดียวนะเจ็ดจุดห้า
มันต้องมีค่าธรรมเนียมทางการเงินมีนู่นมีนี่สรุปถ้าต้นทุนทางการเงินของคุณล่อไป เจ็ดถึงสิบ
เกือบสิบอะ
คุณจะต้องมีกำไรขั้นต้น ก่อนดอกเบี้ยก่อนภาษีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าทำธุรกิจอสังหายุคนี้ได้อย่างนั้นไหม
ยาก เหนื่อยยาก
มีอย่างเดียวที่คุณทำได้ก็คือคุณต้อง ทำโครงการเพื่อขายจีนเทาเท่านั้น
เงินเขาเยอะนะแล้วเงินสดด้วยอืม
แต่ในในสถานการณ์อย่างณขณะนี้ จีนเทาก็ถูกเตะสกัดจนหัวซุกหัวซุน จะเข้ามาซื้ออะไรต่อมีอะไรง่ายๆก็คงไม่ง่ายนะหรอกในสถานการณ์ณขณะนี้นะขณะนี้แต่พรุ่งนี้ตั้งตั้งหลักได้ไว้เดี๋ยวก็กลับมาใหม่แต่ตอนนี้เนี่ยแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เหนื่อย
อืม อืมเพราะถูกจับจ้อง อืมแป๊บเดียวแป๊บเดียวรอเงียบ อืม